สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวัน งวดวันที่ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบนสองตัวนะคะ มี ศูนย์สาม สองสาม เก้าสาม ค่ะ เลขบน สามตัวอีกใบนะคะ มี แปดสองสาม แปดศูนย์สาม แปดเก้าสาม ค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มี เก้าสองสาม เก้าศูนย์สาม เก้าเก้าสาม ค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มี ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด ค่ะ แล้วก็มีใบสรุปบนล่างนะคะ เลขบนนะคะ มี เก้าสองสาม เก้าศูนย์สาม เก้าเก้าสาม บนสองตัวนะคะ มี สองสาม ศูนย์สาม เก้าสาม ล่างสองตัวนะคะ มี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นี่ก็เป็นหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ